สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ วันนี้หญิงพาท่านผู้ชมมาอยู่แถวแถวลำลูกกาคลองสองเขตสายไหมนะคะ พามาดูค่ะบ้านลูกค้านะคะ ต่อเติมเป็นร้านสปาร้านนวดค่ะเดี๋ยวหญิงให้ดูนะคะตรงนี้จะเป็นบ้านนะคะ ส่วนบ้านก็คือจะเป็นบ้านพักอาศัยนี่แหละ ทีนี้ด้วยความที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่เหลือนะคะ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เลยจะต่อเติมเป็นห้องนะคะ เป็นสปา ที่นี่นะคะ หน้ากว้างนะคะจะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ลึกเข้าไป สิบ เมตรนะคะ พื้นที่โดยรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สี่สิบ ตารางเมตร ใช้งบซื้อหลังคาแล้วก็ผนังนะคะ อยู่ที่ประมาณแสนหกเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูพบเจ้าของบ้านด้วยเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะพี่นิดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นิดพี่นิดคนสวยนะ คนคนสวยแห่งคลองสอง
เหมือน จะไม่สวยแล้วค่ะสวยระยะสุดท้าย
<laughs> อันนี้พามาดูนะคะ พี่นิดต้องบอกก่อนพี่นิดทำอะไรคะที่นี่
อ่าจะเปิดเป็นร้านสปาค่ะ
พี่จะเปิดเป็นร้านสปาโอเคอ่าฮะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้วัสดุของปิงปองล่ะคะพี่
อืมคือพี่อ่ะ เป็นคนที่แบบว่า แพ้เหมือนกับแพ้แพ้แพ้เคมีอ่ะพี่ไม่อยากต้องการแบบทาสี
อืม อือฮึ
หรือว่าวัสดุตีฝ้าอะไรเงี้ยมันละอองฝุ่นมันจะเยอะ
อืม อ๋อใช่ใช่เพราะว่าพอเวลาทำพวกก่ออิฐฉาบปูนสิ่งที่มันมาก็คือพวกฝุ่นปูนฝุ่นอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเวลาฝุ่นปูนมาปุ๊บมันต้องทาสีมีกลิ่นอีกอ๋อโอเคค่ะตรงนี้ก็เลยลดไปได้เนาะขอบคุณมากเลยนะคะที่เลือกปิงปองนะคะมาใช้บริการของเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดพาหญิงทัวร์หน่อยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
บ้านด้านนอกเป็นสีขาวหมดเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่นี่พี่
ด้านใน
พี่นิดทำอะไรคะที่นี่
ด้านหน้าด้านด้านห้องโถงเนี่ยพี่จะวางเตียงนวดไทยสองเตียงค่ะ
เตียงนวดนวดไทยเป็นร้านนวด
ใช่ค่ะ เตียงนวดไทยสองเตียงเป็นร้านนวดค่ะ
ค่ะเป็นร้านนวดไทยสองเตียงพื้นที่ที่หญิงบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะตรงนี้หน้ากว้างอยู่ที่สี่นะคะแล้วก็ตรงนี้มันจะสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรเท่าไหร่คะพี่
สองเมตรแปดสิบค่ะ
สองเมตรแปดสิบแสดงว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นผนังบ้านของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อแล้วต่อเติมออกมาตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลย
ค่ะ
ที่นี่นะคะใช้หลังคาของปิงปองนะคะเนี่ยระยะห่างตรงนี้สี่เมตรได้เลยเห็นไหมคะและอีกอย่างด้วยที่พี่นิดแจ้งว่าไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่ามีฝุ่นหรือมีเคมีอันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เนื่องจากว่าหลังคาของปิงปองของเราค่ะไม่ต้องทำฝ้าแล้วนะคะแล้วก็ปลอดฝุ่นด้วยเวลาทำความสะอาดแล้วพี่นิดใช้ผ้าแห้งใส่ไม้ม็อบอะแล้วก็ถู ได้เลยอย่างนั้นนะคะเออทำความสะอาดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเค พี่นิดทำเป็นตรงนี้เป็นเตียงนวด
ค่ะเป็นเตียงนวดแล้วเดี๋ยวจะติดม่านทีหลังตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งเลยแต่วางแผนไว้ว่าเตียงนวดสองเตียงตรงนี้
อ๋อ อืม ค่ะ เตียงนวดสองเตียงตรงนี้ค่ะโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็มีม่านกั้นมีฉากกั้น
ตรงนี้จะเป็นเตียงหรือว่าจะเป็นเบาะคะพี่
เป็นเตียงค่ะเป็นเตียงแล้วก็มีเบาะในตัว
อ๋อ อ๋อเป็นเตียงและเบาะในตัวเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญ
ค่ะ ค่ะด้านในนะคะด้านในจะเป็นห้องเป็นห้องสปาค่ะ
ด้านในค่ะ อืม โอ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ
้
อันนี้แค่วาง
<laughs> ออกแค่วาง
<laughs> เอาเฉพาะของที่มีอยู่ก่อน
แต่จริงๆหญิงว่าพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะเนี่ย
ยังเลยค่ะ ต้องรออีกหลาย
ยัง <laughs> อ๋อ
ๆ อย่าง <laughs> ต้องแจ้งสาธารณสุขอะไรให้เรียบร้อยด้วยใช่ค่ะ
โอเค อ๋อต้องแจ้งด้วยเหรอคะอืมใช้เวลาในการยื่นตรงนี้เนาะมันจะกินเวลาเข้าไปอ๋อตรงนี้และอันนี้ทำเป็นอีก
ใช่ค่ะใช่ ตรงนี้
step หนึ่งลงไป
step หนึ่งนี่คือถ้าเกิดเป็นห้องสปาพวกอบผิวขัดผิวจะมีห้องอาบน้ำในตัว
เดี๋ยวจะมาใช้บริการนะคะ
โอ้ยินดีเลยค่ะ
<laughs> จะได้มาขัดผิวค่ะ
<laughs> แล้วก็ ด้านนี้ที่จะวางตู้อบค่ะ ตู้อบสมุนไพร
อ๋อตู้อบ
ค่ะ
ก็เวลานี่ก็เข้าไปนั่ง
ใช่ค่ะใช่
นั่งอบอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอ้ยโอเคเลยนะอืมแล้วพี่นิดเลือกสีขาวหมดเลยเนาะด้านในมันดูแบบว่าสงบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สว่างโอ้สวย
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่า พี่ทำร้านนวดเขาจะมีสีสันค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
พี่ว่ามันแบบมันเหมือนกับว่าอะไรอะ <laughs> มันไม่ได้ความสงบในการที่ว่าลูกค้ามา relax
อื
คืออาจจะสไตล์การแต่งอาจจะต่างกันแต่พี่ชอบสีขาวตรงที่ว่ามันไม่ต้อง
ม อืม ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์จะเอาอะไรมาลงก็ได้มันได้หมด
อ๋อเออใช่ใช่ใช่จริงพี่เพราะว่ามันมันสามารถที่จะ match กันได้กับทุกๆสีอืมแล้วก็ติดตั้งผนังแบบนี้นี่แข็งแรงมาก
ใช่ค่ะใช่
แขวนเจาะแขวนพัดลมได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เจาะแขวนแอร์แอร์อันนี้กี่ บี ที ยู คะพี่
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสองอ๋อก็เจาะเจาะแขวนได้เลยเห็นไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินไฟช่างเขาก็เดินไฟเดินอะไรเรียบร้อยดีนะคะพี่
ค่ะ
อืมโอเคค่ะ
พี่อะดูรีวิวมานานมากแล้วสองสามปีตอนแรก้ใจคิดจะทำที่สมุทรปราการนะคะ
อือฮึ ค่ะ โอ ค่ะบ้านอยู่แถวนั้นเหรอคะด้วยอือฮึค่ะ
แต่ว่าใช่ค่ะใช่ แต่ทีนี้เนื่องด้วยสมุทรปราการเนี่ยซอยมันเป็นซอยแคบๆมันไม่สามารถเข้าได้เยอะ
อืม อืม
เข้าได้เข้า คือต้องใช้คน และใช้รถเข็นนะคะรถใหญ่ไม่สามารถเข้าได้
เออ อ๋อ
คือดูมานานมาก
อ่าฮะ ค่ะ
เปรียบเทียบกับหลายๆตัว
ค่ะ
ดูมาสองสามปีเลย
อือฮึก็เลยชอบตัดสินใจโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ค่ะ
ชอบใช่ใช่ใช่ แล้ว ถามว่าปูนปูนที่เคยทำก็คือทำเล็กๆน้อยๆที่ต่างบ้านต่างจังหวัดนะคะ
อือฮึค่ะ
มันเดี๋ยวทาสี
เออ
เดี๋ยวกระเบื้อง
อือฮึ
เดี๋ยวนู่นนี่นั่นมันบานปลายไปหมดอะ
มันบานไปไปหมดอันนี้คือจบ
ใช่ค่ะใช่ใช่จบ
จบ
แรงหน่อยแต่จบ
<laughs> ใช่ค่ะแรงหน่อยแรงหน่อยแต่จบใช่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วหญิงก็มองว่ามันดูเรียบร้อยด้วยนะพี่นิดแล้วก็มันดูไม่ยุ่งยาก
<laughs> แรงแต่จบ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อือหือค่ะแล้วมีตรงโซนไหนพี่นิดแนะนำอีกไหมคะ
ถ้าด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแค่หลังคาอย่างเดียวแต่ว่าข้างหลังมันไม่เรียบร้อยพี่เก็บอุปกรณ์ไม่เรียบร้อยก็เลย
อ่าฮะ อ๋อ ยังเก็บอยู่โอเคอือหือ
ใช่ค่ะมันประมาณไม่กี่ตารางเมตรสี่ห้าตารางเมตร
อืม นี่ตรงนี้ไปอาบน้ำเวลาแสดงว่าก็นวดเสร็จก็คือมาอาบตรงนี้เลยปึ๊บ
ขัดผิวเสร็จ อาบน้ำเลยค่ะ
โอ้โอเคเลยอ่ะมีพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
ผนังเจาะแขวนได้ปกติเลยเห็นไหมคะมีพัดลมมีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ ค่ะ
อือหือโอเคนี่เลย อืมสวยค่ะเรียบร้อยดีมากเลยขออนุญาตขอเดินดูทั่วๆนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นี่คือผนัง ฉาบนี่ได้หนึ่งแผ่นเลยเนาะประมาณอ่า
ปิง หนึ่งแผ่นค่ะที่ช่างเขาวัดให้ค่ะค่ะ
หนึ่งแผ่นเลย อ๋อแปดสิบห้าเซนพอดีเลยนี่ก็
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แคบนะพี่ก็กว้างอยู่นะเนี่ยแปดสิบห้าเซน
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
คือตอนแรกคุยกับช่างเลยว่าเราต้องการแบบนี้ช่างเขาก็จะวัดให้เลยว่า
ค่ะ
พี่จะต้องใช้แผ่นกว้างเท่าไหร่ต้องต่อไหมอะไรไหม
อือฮึ อืมพี่นิดอ้าวแล้วอย่างนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องตัดไหมหรือว่า ไอไอตรงตรงหน้าต่างตรงนี้ค่ะหรือว่าตัดมาพอดีเลยเมตรหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ตัดค่ะช่างตัดให้สั่งมาเป็นตัวยาวแล้วก็ตัดต่อเอา
อ๋อ ตัวยาวมาเลย อ๋อตัดต่อเอา
เพราะถ้าเกิดสั่งมาแบบตัด ก็คือ
กลัวมันจะ error ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยสั่งมาเผื่อ
ก็ใส่เป็นกระจก
ค่ะ
สไลด์อย่างนี้ได้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคเลยเดี๋ยวขออนุญาตมาดูตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะห้องน้ำห้องน้ำได้เลยค่ะห้องน้ำก็ผนังปิงปองทั้งหมด
ตรงนี้ อ๋อ นั่น
แต่อาจจะเล็กนิดนึงแต่เมตรคูณเมตรค่ะกำลังน่ารัก
อ้าว หุยน่ารักอ่ะพี่กำลังดีเลยอ๋อ
<laughs> กำลังน่ารักกำลังน่ารัก
โอ้โห เมตรคูณเมตรคุณลูกค้าค่ะก็เท่ากับเหมือนประมาณว่าหนึ่งแผ่นเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคได้เลยเนี่ยทำธุระส่วนตรงส่วนตัวได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า อ๋อเก็บงานเขาก็ดูโอเคเรียบร้อยนะคะ หลังคา ห้องน้ำผนังสีขาวหมดเลยอือหือ ค่ะ ด้านตรงนี้เปิดได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะได้ยินดีค่ะแต่ว่า
โอเค <laughs> อ๋อ
ถ้าถ่ายมันจะไม่ค่อยเรียบร้อย
อ๋อ ก็โอเคนะตรงนี้พี่พี่นิดทำเป็นอะไรคะห้องเก็บของ
ตรงนี้เก็บของใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเก็บของแต่ก็ยังคงเป็นเอ่อผนังแล้วก็เออผนังปิงปองตรงนี้
ผนังปิงปองด้านหลัง แค่แค่ด้านนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังคายาวปื้ดไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ตรงนี้พี่รอเอาไว้ <laughs> นิดนึง
ค่ะ ค่ะ นิดนึงนิดนึงโอเคพี่พี่นิด ออกแบบเองหรือเปล่าคะที่นี่
ออกแบบเองหมดเลยค่ะไม่มีใครให้ปรึกษาเลยทั้งที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ
อือหือ คือกำลังมองว่าใช้พื้นที่ใช้สอยได้ค่อนข้างแบบว่า
เอาให้เต็ม
โอเคเอาให้เต็มแล้วก็มันดูโอเค
ใช่ค่ะมีประโยชน์ให้เยอะ
มีประโยชน์น่ารัก
กว้างอย่างเดียวยาวอย่างเดียว <laughs> โล่งอย่างเดียว
<laughs> อ๋ออ่าฮะค่ะที่นี่นะคะมีนวด oil ขัดผิว
ใช่ค่ะนวดอโรมานวด
อบตัว นวดอโรมาแล้วก็สามารถอาบน้ำเบ็ดเสร็จได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านนอกตรงนี้ก็คือจะเป็นนวดไทยเป็นเตียงนวดไทย
จะเป็นเตียงนวดไทยค่ะเป็นนวดน้ำมันนวดไทย
นวดน้ำมันอ่าฮะ โล่งๆโปร่งๆสีขาวไว้ๆสบายๆพี่นิดจ๋าแล้วพี่นิดเปิดให้บริการเมื่อไหร่นะเปิดถ้าลูกค้า
ค่ะ น่าจะเป็นหลังปีใหม่อะค่ะจะเรียบร้อยค่ะ
หลังปีใหม่อ๋อแต่พื้นที่พร้อมแล้ว
พื้นที่พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพื้นที่พร้อมแล้วรอรอเตียงมา
รอหลังปีใหม่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าลูกค้าจะมาทำยังไงคะพี่โทรจองก่อนไหมหรือยังไง
โทรจองค่ะโทรจองค่ะ
อ่าโทรจองนะบอกได้เลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนโทรหาพี่นิดได้เบอร์อะไรมีบริการอะไรบ้างค่ะ
อ่าถ้าจะมานะคะถ้าถ้า
ค่ะ
คุณลูกค้าต้องการใช้บริการนะคะ
ค่ะ
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าเก้าหกห้าหนึ่งหกห้าเจ็ด
อืม
ค่ะชื่อหมอนาค่ะ
หมอนาหมอนา
หลังปีใหม่นะคะ
หลังปีใหม่แต่ว่าก่อนปีใหม่คงมาจองก่อนได้
ค่ะ ยินดีค่ะ
มีทั้งนวดไทย มีทั้งสปา มีใครอยากขัดผิว อยากอบตัวผิวใส
ค่ะ ค่ะ
มาที่นี่ได้เลยครบวงจร
ค่ะ ทำหน้าค่ะนวดหน้าค่ะ
ทำหน้าด้วยนวดหน้าด้วยอีก โอ้โห
ค่ะ
เบ็ดเสร็จราคามิตรภาพ
มิตรภาพแน่นอนค่ะ คุณภาพล้วนๆเลยค่ะ
<laughs>
บอกได้เลย
พี่นี้ต้องบอกก่อนอยู่ตรงไหน ตรงนี้อยู่ตรงไหน
อ่า ตรงนี้อยู่เขต อ่า ลำลูกกาคลองสอง หมู่บ้านทรงพลหนึ่ง
ลำลูกกา ทรงพลหนึ่งอ่า
ค่ะซอยทรงพลหนึ่ง
อือหือ
ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
จังหวัดปทุม มาไม่ถูกก็โทรหาพี่นิดตามเบอร์ที่บอก
ค่ะ อ่า อยู่อยู่เขตวัดสายไหมค่ะ มาง่ายมาก
เออ ยูเทิร์นตรงวัดสายไหม แล้วก็เข้าซอยมา
ใช่ค่ะ ที่จะจำแม่นที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะ
อือหือ
อ่า ในเพจที่เขาส่งของกันนะคะโค้งโรงเรียนเตรียมบัณฑิต
ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะ
เอ่อโค้งโรงเรียนเตรียมบัณฑิต
ใช่ค่ะ
หรือมาไม่ถูกโทรหาพี่นิดจ้ะพี่นิดเบอร์อะไรจ้ะอีกทีหนึ่งจ้ะ
โทรใช่ค่ะ ศูนย์เก้าห้าเก้าหกห้าหนึ่งหกห้าเจ็ด
อือฮึ
ค่ะ
อืมโอเคได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นิดมากเลยนะคะ ที่
ค่ะ
อนุญาตให้ทางปิงปองมารีวิวที่นี่นะคะขอบคุณนะขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ